กรรมการครับว่าไงครับ
กรรมการยังไงกรรมการ
เอาเลยเริ่ม
เอาเลยเอาเลยจับไป
ยานยานยานดีๆนะยาน
เอาหน่อยเอาหน่อย
บอลลูชิต1 8ครับผม
เอาไปจับไปจับไป
อีจ๊ะ
มันลงคะแนนเท่าไหร่หรอวะ
อีจ๊ะ อีจ๊ะ
เย้สองตำด้วยเฮียโอ้โห ยานยาน
อย่าเละอย่าเละ
ยัน
มึงยังไง
ฝั่งมึงเยอะนะยัน
เฮ้ยดู
เขาเชียร์มึงเยอะ
ผมนี่ยอมแพ้เลยเล่นโซ่ยอมแพ้เลยจริง
มีพลิกอยู่เล่นโต้อะ
มีทิกอะไรขี้เกียจไล่
เฮ้ยมึงบุกอยู่แล้วไอ้ลุง
ขอกาเต็มๆเลยแล้วกัน
งัดดี
โอ้โห
ลุงมันกระโปงว่ะ
มัน
งัดรู้อ่ะ
นายเห็นตู้
ยันยันอย่างนั้นล่ะเออ
เอ้ย จับไปจับไป
ยันยังไง
ยัน
ยัน
งัดไม่ขึ้น
ไอ้
ยันยังไง
ยังไงเย็ดแน่
เย็ดอีเกียได้มาเป็นแป